โอเค อ่ะ เดี๋ยวปาล์มจะสอนแอนละกัน อ่ะ วิธี setting ไมค์ง่ายๆเลยนะ อ่ะ เนี่ย แอนเห็นป่ะ เนี่ย อ่ะ ตามที่แอนเนี่ย อ่ะ ง่ายๆเลย อันนี้นะ แอนกดไปนะ อ่ะ กดเสร็จนะ แอนก็จะอันนี้นะ อันล่างสุด อ่ะ อันล่างสุด นี่ แอนจะเห็นพวกนี้ใช่ป่ะ แอนมาตรงนี้เลย นี่ เนี่ยรูปไม้นี่นะ แล้วแอนก็ปรับเป็นนี้เลย อ่ะ เนี่ย ปรับ แล้วก็นี้เป็นข้างล่าง อ่ะ ปรับเสร็จนะ แล้วก็นี้ แอนคลิกอันนี้นะ และแอนก็อันนี้ มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วแอนก็กดปุ่มอะไรก็ได้ A B C D แล้วแต่แอนจะถนัดอ่ะ เสร็จแล้ว แอนก็ลอง setting ไมค์หน่อย อ่ะ เลยแอนกดอันนี้ อันนี้นะ ปุ่มที่3 ปุ่มที่3เสร็จ แอนกดอันนี้ต่อ เนี่ย แอนจะได้ยินเสียง เนี่ย ถ้าแอนพูดเนี่ย เสียงมันจะอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ แล้วแอนก็ปิดนะ แล้วแอนก็กดอันนี้นะ แล้วแอนก็กดตกลงนะ อ่ะ